มาดูเทคนิควิธีการเพาะถั่วงอกที่ง่ายที่สุดในโลกวิธีนี้ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ 3 วันได้กินไซส์นี้ 4 วันค่ะ ไปชมในคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ วันนี้มาดามบ้านนาสวีเดนวันเองค่ะ มีเคล็ดลับดีๆ จะมาบอกเกี่ยวกับการทำอาหารวันนี้นะคะ จะพาเพาะถั่วงอก 3 วันได้กินสะอาดปลอดภัย เพาะเองได้ง่ายๆ ไปชมกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรามีเพียงขวดนมที่เรากินหมดแล้ว อันนี้วันอยู่สวีเดนนะคะ วันก็ใช้ขวดนมของสวีเดน ล้างน้ำหลายๆรอบค่ะ ให้นมมันออกให้หมด ซึ่งมันเป็น ด้านในมันจะเป็น อันนี้มันเป็นกระดาษนะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีความเคลือบอะไรนิดหน่อยที่ไม่ทำให้น้ำมันซึมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วงอกค่ะ ให้เราใส่ถั่วงอกไปเลย ซึ่งมันจะงอกแล้วก็ฟูข้างใน ให้เราใส่นี่คือขวดนมนะคะ วันจะใส่แค่ปริมาณเท่านี้ค่ะ เมล็ดถั่วเขียวนะคะ เราใส่เมล็ดถั่วเขียวไปค่ะ กะปริมาณนะคะ กะปริมาณ เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนที่ออกมาจากก๊อกน้ำปกตินะคะ เกือบเต็มค่ะ รู้สึกว่ามันจะน้อยไปนะคะ เติมถั่วไปก่อน คือแล้วแต่ความชำนาญเลยค่ะ วันไม่ได้ชั่งวัดตวงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้การกะปริมาณเอาก็เท่ากับครึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้มันเหลือถั่วอยู่เต็ม อยู่ปริมาณนี้เราใส่ไปครึ่งหนึ่งนี่คือการเพาะ1ครั้งของวันเลยนะคะ แล้วที่บ้านก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวเอาไว้ตลอดเลยค่ะ อันนี้ใกล้จะหมดใช่ไหม วันก็มีอีก1ถุงค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ค้างไว้1คืนนะคะ พี่ๆน้องๆ ด้วยน้ำร้อนก๊อกน้ำ ใครไม่มีก๊อกน้ำร้อนก็ใช้น้ำอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ ค้างไว้ แช่เมล็ดถั่วเขียวเอาไว้1คืนค่ะ พอผ่านไป1คืนนะคะ เราก็จะ เจาะรูที่ กระป๋อง ทำไมถึงใช้กล่องนม กล่องนมเนี่ยนะคะ จะทำให้ ถั่วงอกขาวสวยอวบค่ะ เพราะว่ามันจะมืดค่ะทุกคน ถ้าเรามีคนเขาทำเพาะในขวดพลาสติก เราจะต้องเอาผ้าสีดำมาคลุมยุ่งยากค่ะ อันนี้นะคะง่ายสุดแล้วนะคะแล้ววันทำกินประจำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาน้ำออกค่ะ บีบออกไปเลยนะคะ ให้เร็วสุด ถ้าเผื่อว่าใครมีเวลาก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ ให้น้ำหยดจนแห้งสุดนะคะ ส่วนของวันก็ <laughs> รีบรีบ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรให้เร็วที่สุด ทุกคนจะเห็นถั่วเขียวที่โผล่ออกมานะคะ เปลือกเขาจะเริ่มงอกแล้วค่ะ ค้างไป1คืนนะคะ รูที่เจาะก็ต้องเป็นรูที่เรามั่นใจว่าถั่วงอกจะไม่ร่วง เม็ดถั่วเขียวจะไม่ร่วงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเม็ดถั่วเขียวที่เราแช่ไว้1คืนนะคะ เขาจะเริ่มงอกแล้วค่ะ 3 วันได้กินค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ พอเอาน้ำออกหมดแล้ว เราเปิดก๊อกน้ำธรรมดา ความเย็นปกตินะคะ แล้วก็ใส่น้ำแบบนี้เช้าและเย็นค่ะ ใส่วันละ2รอบนะคะ เช้าและเย็น ตอนนี้มันจะปล่อยให้น้ำเขาไหลออกมาเองค่ะ ก็จะตั้งไว้นะคะ แล้วก็เก็บใส่ที่มืดก็คือใส่ในตู้ค่ะ ของวันมีตู้ที่วันใส่ซอสนะคะ ตู้ที่เราเก็บพวกซอสต่างๆ มันมืดค่ะ ตอนนี้วันกำลังมองหาที่ค้ำ มันจะต้องมีอะไรมาค้ำให้กล่องให้น้ำไหลเนี่ยนะคะ ปล่อยให้น้ำไหลให้สนิทค่ะ ให้หมดนะคะ คนที่ทำให้ถั่วงอกเน่า เคยมีคนไปทำตามวันแล้วบอกว่าถั่วงอกเน่า ไม่ได้กินเลย ก็เพราะว่าน้ำมันแห้งไม่สนิทค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ วันตั้งไว้แบบนี้ ตอนนี้คือใจเย็นไปเลยสัก10นาทีค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกมาเองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำแห้งหมดแล้วแบบนี้ค่ะ เช็คก่อนอีกรอบนึง เอาให้แห้งสนิทนะคะทุกคน ถ้ามันมีน้ำค้างอยู่ในกล่องก็คือถั่วที่อยู่ที่โดนน้ำค่ะ จะเน่านะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนะคะ วันจะมีตู้ที่มันมืดอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เอาใส่ไว้เลยค่ะ นี่คือที่เพาะถั่วงอกของวัน พอปิดฝาแล้วมันก็จะมืดนะคะ เราก็เอามาถ่ายน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ รอดูวันที่3 วันนี้คือวันที่1ค่ะ พี่ๆน้องๆ หลังจากเพาะถั่วงอกไป4วันนะคะ ตอนนี้วันเตรียมน้ำเย็นเอาไว้ล้างค่ะ เรามาดูกันค่ะ 4 วันนะคะ เพราะว่าวันที่3มันสั้นเกินค่ะ ก็เลยต่อไปอีก1วันจ้า ใส่น้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็พยายามเอาน้ำออกให้หมดที่สุดค่ะ โอ้โห วันเดียวยาวเกินที่เราต้องการ ยาวกว่าที่เราต้องการค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เพาะถั่วงอกด้วยกล่องนมได้กินแล้วก็ปลอดภัยไร้สารสบายใจกินสบายใจดูนะคะเนี่ยค่ะ4วันค่ะทุกคนจ๋า ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รากจะออกยาวนิดนึงค่ะโอ้ยจริงๆ3วันน่าจะโอเคแล้วนะคะแบบนี้นะคะ ไซส์นี้ค่ะ4วัน ทีนี้วันก็จะเตรียมเมนู ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้เลยนะคะตอนนี้เราออกมาจากกล่องก่อนค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับมือใหม่ก็ลองเพาะน้อยๆก่อนค่ะเพราะว่ายัง กะ ความแน่นของถั่วไม่ได้อันนี้ก็ เหมือนจะแน่นไปด้วยนะคะคือวันเพาะบ่อยค่ะวันก็เทเม็ดถั่วเขียวลงไปตอนที่แช่น้ำ1คืนเลยนะคะ แน่นๆนี่ <laughs> ข้างล่างเป็นแบบนี้เลยทุกคนอันนี้คืออัดแน่นเกินค่ะ แน่นเกินเยอะเกินนะคะแต่ว่า ใช้ได้อยู่ดูข้างล่างค่ะข้างล่างยาวแบบนี้เลยวันกินเองมันจะไม่มานั่งเด็ดไอ้ รากออกนะคะแต่อันนี้ยาวหน่อยก็เด็ดหน่อยค่ะนี่นะคะมีพี่ๆคนไทยเขามาเพาะถั่วงอกขายเป็นอาชีพกันเลยนะคะที่เมืองนอกขายให้คนไทยเนี่ยแหละค่ะแต่เขาต้องไปนั่งเด็ดรากออกแบบนี้นะคะก่อนที่จะขายนะคะ รู้สึกว่ากิโลละ150โครนกิโลละ750บาทโดยประมาณนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยงามไหมคะลองนะคะเคล็ดลับเพาะถั่วงอกกินเองง่ายๆ4วันก็แนะนำให้วันที่3เช็คดูก่อนเพราะของวันเช็คแล้วมันสั้นมันก็เลยเอาไว้อีก1วันกลายเป็น ยาวค่ะแต่ไซส์นี้กินกับขนมจีนแซ่บเลยจ้ารอชมเมนูจากถั่วงอกของวันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยค่ะสวัสดีค่ะ